สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การติดสติกเกอร์บนพื้นนะครับ สติกเกอร์ที่ร้านลงขายจะมีทั้งประเภทติดบนพื้นแล้วก็ติดบนผนังหรือกระจกหรือประตู ตัวไหนที่ผมระบุว่าติดบนพื้นได้ ตัวนั้นแหละครับที่สามารถเอามาติดบนพื้นเนี่ยสติกเกอร์ติดพื้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่คือสติกเกอร์ติดพื้นของร้านเรานะครับ ซึ่งจะเคลือบด้วยฟิล์มที่หนามากนะครับ เป็นฟิล์มกันลื่นทนต่อรอยเหยียบ ซึ่งเป็นสเปคที่ดีที่สุดในตลาดเวลานี้แล้ว ต้องบอกแบบนี้ ร้านอื่นที่พยายามเลียนแบบงานของเราอ่ะ บางทีก็ฟิล์มเคลือบเงาบ้าง ฟิล์มเคลือบด้านแบบแบบด้านแบบเรียบๆอะครับ อ่านั่นมันฟิล์มราคาถูกทั้งหมดครับ คือผมบอกได้เลย ไองานเลียนแบบเนี่ยเป็นของใช้ฟิล์มราคาถูกทั้งหมด ยิ่งถ้าเห็นแบบเงาๆนะครับ เวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ เจอน้ำอะไรนี่ลื่นหัวแตกเลยนะครับ อ่า ต้องสังเกตดีๆนะครับ เวลาซื้อสติกเกอร์เอามาติดพื้น ฟิล์มมันต้องหนาๆ แล้วก็มีรอยสักๆนะครับ เห็นไหม อ่า มันจะมี texture แบบสักๆครับผม นี่เขาเรียกว่ากันลื่นแล้วก็ทนรอยเหยียบ ซึ่งสินค้าของทางร้านน่ะ ถูกการันตีจากหลายๆหน่วยงานแล้วว่าทนจริงๆ อ่า ใช้กันเป็นปีก็ยังไม่พังเลย อ่า ที่อื่นนี่เดือนสองเดือนนี่ก็ไปหมดละ อ่ะ ต่อไปเราจะเข้าเรื่องอุปกรณ์ในการเตรียมติดนะครับ ที่ใช้ในการติดพื้นนะครับ สติกเกอร์ติดพื้นเนี่ย ผมบอกเลยติดง่ายมาก อ่า ติดง่ายกว่าสติกเกอร์ติดกระจกเยอะ ขั้นตอนแรกนะครับ พื้นผิวนะครับสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้อง พื้นปูนขัดมัน พื้นไม้ ให้ทำความสะอาดให้ปราศจากฝุ่นสำคัญนะครับ ยิ่งผิวสะอาดสติกเกอร์ยิ่งติดแน่น นี่คือหัวใจเลยนะครับ คือจะใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้นก็ได้ครับ อ่า เช็ดให้ อ่า เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ ไม่ให้มีทราย ไม่ให้มีฝุ่นเลยนะครับ นี่สำคัญเลยนะครับ หลายๆคน ติดสติกเกอร์ไม่ถูกต้องอ่ะ แล้วก็มาบ่นกันว่าทำไมสติกเกอร์มันหลุดง่ายจัง เพราะว่า เราเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวไม่ดีนั่นเอง ซึ่งกาวสติกเกอร์เนี่ยมันดีอยู่แล้วครับผม ซึ่งโอ้โหผมขายมานี่ไม่รู้ กี่หมื่นชิ้นละ คือเจอน้อยมากที่บอกว่าติดแล้วหลุด คือถ้าติดแล้วหลุดนี่แสดงว่า คนติดไม่ทำความสะอาดพื้นผิวสำคัญนะครับตรงนี้ ที่ผมย้ำบ่อยๆเพราะว่า ไม่อยากให้เกิดปัญหา หลังจากทำความสะอาดพื้นผิวให้เช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้งเลย ให้เรานำสติกเกอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พับตรงมุมลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอ่า นี่พับลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านที่มีกาว อ่า เดี๋ยวเราจะได้ลักษณะนี้อ่า แล้วให้เราเล็งเลยนะครับ อ่า เล็งให้ตรงเลยว่าเราจะติดตรงไหน อ่า เมื่อเราเล็งตรงแล้วนะครับ คือใช้การ์ดก็ได้ครับ เป็นการ์ด เอ ที เอ็ม หรือการ์ดอะไรก็ได้แข็งๆนะครับ อ่า กดรีดลงไปอย่างนี้เลย ตรงมุม อย่างนี้เลยนะครับ กดรีดลงไปเลย คือเป็นการ์ดอะไรก็ได้ครับ กดรีดลงไปเลย แล้วก็ เนี่ยครับเห็นไหมดึงดึงดึงตรงที่เราพับไปเมื่อกี้ ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้การ์ดนะครับค่อยๆรีดตามแบบนี้ อ่าไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดฟองอากาศนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ ใช้งานง่ายครับติดง่าย รีดไปเลยครับรีดไปรีดไป อ่าเสร็จแล้ว เห็นไหมครับไม่ต้องใช้น้ำยาในการช่วยติดนะครับสติกเกอร์ติดพื้นทุกประเภทที่ทางร้านลงขาย อ่ารีดไปเลยครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ การติดสติกเกอร์บนพื้นเนี่ยติดง่ายมาก ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายกว่าติดบนกระจกง่ายกว่าติดบนผนังเยอะ อ่าเห็นไหมครับนี่คือเสร็จละเราก็จะได้สติกเกอร์สวยๆแบบนี้แหละติดบนพื้น แล้วก็ทนรอยขีดข่วนแล้วก็ทนรอยเหยียบ อ่านี่คือ สินค้าของทางร้านนะครับการันตีเลย ดีจริง ฟิล์มที่ใช้เคลือบนี้หนาจริงกันลื่นได้จริงผมถึงกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าสติกเกอร์ติดพื้นของร้านผมนี่ดีสุดในตลาดคนเลียนแบบก็เลียนแบบไม่ได้เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นลดราคาเลียนแบบดีไซน์ได้ครับมีคนมีเยอะแยะเลยเลยครับในตลาดที่เลียนแบบดีไซน์ของร้านเรา อืม ก๊อปปี้ร้านผมอะพูดง่ายๆแต่ ไปลดสเปคแล้วก็ขายราคา แทบจะเข้าของแท้ของผมเลยอ่าเนี่ยต้องสำคัญนะต้องระวังนะครับ อ่าการซื้อสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะ มันใช้ได้ไม่นานนะครับเดือนสองเดือนก็พังหมดแล้ว แล้วคุณก็ต้องมาซื้อใหม่อีก กับงานที่มันเป็นคุณภาพนะโอ้โหคุณใช้ไปเลยหกเดือนปีหนึ่ง ถ้าถึงปีนี้ถือว่าคุ้มแล้วครับอืมสำหรับสติกเกอร์ที่ต้องโดนเหยียบทุกวันอย่างเงี้ย ครับผม ก็จบการสอนติดสติกเกอร์บนพื้นเพียงเท่านี้นะครับอาจจะพูดเยอะนิดนึงแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าการใช้งานสติกเกอร์การติดสติกเกอร์ที่ถูกต้องมันต้องทำแบบไหนจะได้ใช้กันยาวๆครับผมขอบคุณมากๆครับ